สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันเสาร์ศึกฟุตบอลฉลอง สี่สิบห้า ปีของช่อง สาม วันนี้ เรามาเกาะติดขอบสนามแบบสุด Exclusive เพื่อทุกช็อตเด็ดที่คุณจะเห็นนั้น Exclusive สุดๆ จะมันแค่ไหนเหนือ Imagine เพียงใด เราก็จัดไป
ก่อนระเบิดแข้งนายประวิตรมาลีนนท์นายใหญ่ช่อง สาม เข้ามาให้กำลังใจนักกีฬาทั้งสองทีม ซึ่งแมตช์ที่รวมดารามากเกือบ แปดสิบ คนนั้น มี สอง ตัวแทนจากครอบครัวข่าว คือคุณกิติสิงหาปัตย์และคุณแชมป์พีรพล พิธีกรชอทเด็ด กีฬาแชมป์ลงบูด้วย เริ่มเกมมาเป็นทีมสีขาวได้ประตูขึ้นนำก่อนจากกิกดนัยชิปเข้าไป แต่พี่แชมป์เราจัดไปตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ถอดเสื้อแจกแฟนบอลซะเลย จบครึ่งแรกทีมสีขาวนำน้ำเงิน ห้า ประตูต่อ สี่ และอีกหนึ่งช็อตเด็ดงานนี้คือในช่วงพักครึ่ง มีการแข่งขันสุดพิเศษ นั่นก็คือการดวลจุดโทษของ หก คู่จิ้น เบลล่าเจมส์จิ ยาย่าณเดชน์ คิมมาร์ก แมทเกรต มากกี้บอย และมิวโป๊ปเป็นการเตะบอลที่หวานกันแบบสุดๆเลยค่ะ ทั้งจับมือทั้งอุ้ม ทั้งใส่เสื้อคู่ แล้วก็ยังมีการแข่งเต้นชักกระตุกแบบจัดเต็มอีกด้วย
หวานเดือนหวานเดือนปี ชักกระตุก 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 Are you ready? โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลสามโหลสี่โหล ห้าโหล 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 Are you ready?
มาต่อกันครึ่งหลัง พี่แชมป์พีรพลเกือบซัดลูกที่สองได้แต่ติดเซฟของป๊อกโคสวิทและเป็น Man of the Match โป๊ปธนวัฒน์ทำแฮตทริกยิง สาม ลูกรวด สุดท้ายจบเกมเสมอกันไป เก้า ประตูต่อ เก้า ต้องมาดวลจุดโทษกันต่อ และเป็นน้ำเงินสดที่แม่นกว่าเอาชนะจุดโทษไป สี่ต่อ สอง ได้แชมป์ปีนี้แบบสุดยิ่งใหญ่แมตช์นี้ต้องขอบคุณอีกสองซุปตานะคะ นั่นก็คือพี่พุดโด้และพี่บิ๊กจ้าที่พากเกมได้มันสุดๆ มันขนาดมีคนแซวว่าพากมันยิ่งกว่าแมนยูกับลิเวอร์พูลซะอีก
คุณกิติกิติกิติล้มลงไป โอ้
คุณกิติคะคุณกิติคะ
คุณกิติยิงโอ้
คุณกิติคะ
และสำหรับแฟนๆที่ติดต่อรายการเราเข้ามาว่าอยากได้เสื้อบอลช่อง สาม ทุกรายละเอียดอยู่ใน ไอ จี รายการแชมป์ชอตเด็ด ซึ่งเร็วๆนี้ชอทเด็ด กีฬาแชมป์เตรียม